넷마블
อ้าวก็สวัสดีผมวันนี้มีอะไรละเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะผม Alice on the Shore นะผม ก็เป็น Alice อยู่ชายหาดนะผม แต่อันนี้เป็นเป็นการ์ดใหม่นะ ก็อันนี้เดี๋ยวเสนออีเวนต์ไปหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่รู้จะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อดีนะ อันนี้เป็นมีโอกาสควบคุมเต๋า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า น้องเพลวิทมาแล้วผม Alice ชุดว่ายน้ำอ๋อ มี แอค คิว ดี ซี เจ็ดสิบเก้า คืออะไรเอ่ย ดี ซี Dice Control นั่นก็เหมือนกันนี่ แล้วมีจี้ติดตัว Going World Travel อ๋อ เฮ้ย อะไรนะ หกสิบถึงแปดสิบสาม Going World Travel when get dice double three times in the row อ๋อ ถ้าอันนี้ถ้าทอยลูกเต๋าได้ double ติดต่อกันสามครั้ง จะมีโอกาสได้เที่ยวรอบโลกถึง เอ้ย ต้องมีโอกาสได้เที่ยวรอบโลก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> แล้วมีที่ติดตัวเรียกว่า after travel change สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ off rolling dice คืออะไรเอ่ย มีอะไรอะหลังจากที่ท่องเที่ยวแล้ว change โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการ rolling dice ทอยลูกเต๋า คืออะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปดูภาษาไทยดีกว่า ภา <laughs> ษาอังกฤษฟังแล้วงงๆเหมือนกัน คืออะไรเอ่ย Benefit when get S บวก Alice on the shore อ๋อ อันนี้โปรโมชั่นนะผม ถ้าได้เอ้ย อะไรอ่ะ มี มี Dark Alice ไอ้ Dark White Alice หนึ่งอัน มีอลิสดำอลิสสีดำชุดดำๆเนี่ย แล้วก็มีอันนี้จะได้เพชร อ๋อถ้าได้เอเลนชุดเว้นเอ้ยไม่ใช่อะไรได้เนี่ยอลิสชุดว่ายน้ำได้สองร้อยเพชรเลยผม S บวก อืมอะไรเอ่ยแล้วมีอะไรเนี่ย get immediately S go ticket อ๋อได้รับตั๋วทองตั๋วทองด่วนหนึ่งหนึ่งชิ้นทันทีเลยโอ้ดีเหมือนกันนะจริงผมก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูอ่ะเดี๋ยวเอามาใหม่ อย่างเงี้ยผมดีวันนี้มันมีโผล่ข้างหน้าโฆษณาก็ดูสักหน่อยหนึ่งแต่มันอาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายสามโมงกว่าแล้วอ่ะดูเวลาเมื่อกี้ผมก็ดูเวลาหน่อยหนึ่งสามโมงสี่สี่นะผม เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะนี่ก็เล่นไปหน่อยแหละเพราะว่าจะเอารางวัลด้วย อ่าน้องพิวิทย์ได้แล้วโอเค นี่ก็ เพชรไม่ค่อยมีนะนี่ได้คืนมาสองร้อยสิบสี่เพชรผมก็เล่นโหมดล่าสมบัติด้วย ลูกเต๋ายังเยอะอยู่เลยอ่ะเมื่อวานมีน้องคนหนึ่งมาชวนเล่นนะเล่นได้แค่สองตาเอง แต่ชนะนะไม่ได้แพ้หรอกชนะสองตา จริงก็เล่นจะแพ้อยู่แล้วล่ะแต่เหมือนมีโชคมาช่วยอ่ะ <laughs> ก็ชนะ <laughs> เรียกพูดว่าไงดีอ่ะโชคช่วยอ่ะมันนี่ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเล่นแล้วชนะงงงงมาก อ่ะได้พลังวิเศษด้วยอืมเอาไป เอ่อไหนขอดูหน่อยอ๋อนี้มีจับคริสตัลนะอันนี้ไหนขอดูหน่อย เอ่อเพชรลดห้าห้าเพชรนะผม เล่นต่อดีไหมเนี่ย อืมนะเอางั้นผมขอเล่นต่อดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเลิกที่มีไทยไปก็คงไม่ค่อยสนุกนะถ้าเล่นแต่ไต้หวันผมว่าเล่นสองอย่างควบคู่ไปดีกว่าสนุกดีกว่านะ เดี๋ยวผมไม่ทดลองหยุดละไม่เอาละเล่นต่อดีกว่า เพราะบางทีเดี๋ยวอาจจะมีการ์ดดีๆแล้วผมผมไม่ได้นี่แย่เลยอะ ผมว่าผมเล่นต่อดีกว่าผมตัดใจแล้วไม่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 หยุดละ อะไรเอ่ยอ๋อมาหน้านี้แล้วงงๆอ๋อได้มาหนึ่งตัวแล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขามีเขียนว่า Dark Alice ด้วยเหรอ ไม่ใช่อลิสดำไม่เฉยเหรอ โอ้แล้วจะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนวิธีได้ได้ยังไงเอ่ย อืมอีเวนต์เหรอไหนดูอีเวนต์หน่อย อีเวนต์ไม่ได้อะไรเนี่ย เอ้าวันนี้ แจกคริสตัลเหรอโหชนะ triple ได้ห้าสิบคริสตัล ชนะแบบลายห้าสิบเอา อ๋อทั้งทัวร์ทั้งลายได้ได้อย่างละห้าสิบก็ถ้าเป็นร้อยห้าสิบคริสตัล ไม่แจกเป็นสองสามร้อยไปเลยแจกห้าสิบน้อยอย่าง อันนี้ก็โอ้โหแจกหมื่นทองนะผมรอบแรก รอบสองการ์ดพรีเมียมบวกหนึ่งนะผมอ๋อโอเคโอเคเออว่าแล้วทำไมแจกน้อยจัง อันนี้รอบสามได้สองหมื่นเป็นสามหมื่นทองวันนี้แจกสามหมื่นโอ้ดีมากเลยโอ้แจกยี่สิบโอเคยี่สิบตอนอ๋อปีเพชรให้ด้วยสิบเม็ดอ๋อโอเคนะค่าเขา <laughs> ใช้ได้ วันนี้จะมีไทยถือว่าใจดีนะผมในการอ่าเรื่องของรางวัลการอ่าเล่นเกมถือว่าใช้ได้นะผมมีทองกับคริสตัลแล้วก็เพชรแจกให้มีการ์ดให้อีกอันโอเคใช้ได้ผม นี่เดี๋ยวผมขอเล่นต่อดีกว่า เล่นไปเดี๋ยวคงเสียดายแย่เลย โอ้น้องสุโชคไปแล้วครับที่หนึ่งที่หนึ่งนะผม ไม่เป็นไรครับใครได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรก็คือโอ้โหรู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยนี่ครับเป็นน้ำใจสุภาพบุรุษแท้จริงครับผม เดี๋ยวผมกำลังงงๆอยู่ อ่า อะไรเอ่ยอ่ะมาแล้ว แล้วยังไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอขอไปดูนี่ก่อน ขอไปดูประกาศก่อน อืมอันนี้รู้ละอันนี้รู้ละอันนี้รู้ละ เออรางวัลจะส่งไปยังกล่องข้อความเกมไปเลย อ่าเดี๋ยวก่อนนี้อีเวนต์โปรโมชั่นร้านค้าคริสตัล อ๋อมีปลดล็อกโอเคเดี๋ยวผมไปดูไปดูไปดูแล้วแต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เขาบอกพิเศษในช่วงเวลากิจกรรมนี้ก็คือปลดล็อกอลิสชุดว่ายน้ำ S บวกด้วย ห้าพัน คริสตัลเองนะผมแล้วก็ปลดล็อกอลิสดักอลิส S บวกด้วย หนึ่งพันห้าร้อย คริสตัลนี่ผมน่าจะได้นะ ผมผมมีถึงนะ แล้วก็ปลดล็อกไว้อลิสที่ถูกปลุก S บวกด้วย สองพันห้าร้อย คริสตัลนะผมโอ้โห ผมว่าเอาเอาจากอีเวนท์ที่แล้วน่าจะดีกว่านะนี่สุดแพงไป <laughs> เซลล์ปลดล็อกเทพีมิว S บวก สองหมื่น คริสตัลลดราคาจาก สามหมื่น คริสตัลโอ้โหเดี๋ยวก่อน เอาอะไรดีเอ่ย แล้วก็การสุ่มแจ็คพอต ไม่มีจี้เครื่องรางในรางวัลแจ็คพอต เอาเพิ่มโอกาสได้รับการ์ดวัตถุดิบสำหรับรวมการ์ดเอา เอาอย่างนี้มันแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยไม่มีจี้เครื่องรางในรางวัลแจ็คพอต แล้วนี้จะได้อะไรอ่ะอย่างต่ำสุดจะได้เลยเอ่ยไม่แน่ใจนะผม list ของรางวัลรับเพิ่มสุดหนึ่งหนึ่งพันเพชรอ๋อแล้วก็หนึ่งพันคริสตัลโอเคไม่เป็นไร อ๋อจะมีไอ้การ์ด อ๋อนี่นี่นี่การ์ด and แพ็กการ์ดผมโรตี้โรตี้ A A บวก S การ์ดวัตถุดิบ แพ็กการ์ดพรีเมียม บวกหนึ่งบวกห้าบวกสามสิบผมอ๋ออันนี้ก็คือรางวัลในแจ็คพอต มากกว่านะผม แล้วแพ็กการ์ด A ขึ้นไปมีโอกาสได้รับตั้งแต่ A ถึง S บวกนะผมส่วนลูกบาศก์นี่มีลูกบาศก์ลูกบาศก์ทองลูกบาศก์เพชรลูกบาศก์แตงโมลูกบาศก์ลาย แล้วก็มีกล่องสมบัติระดับกลางถึงสูงผมแล้วก็มีคริสตัลแล้วก็ทองแล้วก็เพชรให้นะผม ก็มีคะแนนของขวัญเข้าร่วมหนึ่งวันให้บวกห้าถึงห้าสิบเดี๋ยวผมไปลองลอง คลิกคลิกดูว่าจะได้ได้กี่คะแนนนะผม ส่งใบ cover บวกหนึ่งถึงบวกสามส่งใบ cover ทองบวกสามถึงบวกสิบนะผมเชิญเพื่อนสามถึงบวกหกนะผม เออโอเคนะเล่นต่อดีกว่า อันนี้เล่นต่อดีกว่ามีรางวัลดีอ่ะ อ่ารางวัลเล่นนี่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคมีชนะโอเคนี่ทราบแล้วผมโอเค อันนี้อีเวนต์หรรษาฮาเฮสุดสัปดาห์นี่อะไรเอ่ย อ๋อก็คือสุดสัปดาห์นี้ตลอดสี่แปดชั่วโมงรับเพิ่มไปเลยรับโบนัสทองคูณสอง เอ๊ะใช่ป่ะ ใช่นี่หว่าใช่นี่เอ้ยนี่ที่เป็นที่แล้วโอ้ฉันไม่ได้นาน <laughs> เกินละเกินละ แต่ผมว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นแบบแบบนั้นอ่านี้ ถ้าได้สามใบนี้จะได้สามล้านทองนะผมมีอยู่สามแสน <laughs> เอาก็เอาได้นะ เล่นต่อดีไหมหรือจะเอาเทพีมิวดีอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนผมมีคริสตัลเท่าไหร่ มีอยู่หกพันสี่เก้าหกโอ้โห ขาดนิดเดียว ขาดแค่สี่อ่ะสี่คริสตัลผมได้หกพันห้า จะได้อลิสชุบแม่น้ำกับ Dark เอ๊ะ ผมได้แล้วนี่หว่า เฮ้ย ได้เลยเหรอ พันห้าอ๋อ ห้าพันต้องหกพันห้าขาดนิดหน่อยผม ไม่เป็นไร ผมเล่นในหมวกรับสมบัติผมก็ได้มาไม่ไม่ยากเย็นอะไร เอาดีไหมหรือจะเอาเป็น พี พี มิว สองหมื่น เดี๋ยวขอดู Dark อลิสกันว่ามีความสามารถอะไรบ้าง ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทจะได้รับเงินเดือน โอ้เยอะนะ ใช้ได้ skill ติดตัวเอาไปดูข้อมูลการ์ดก่อน เดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลการ์ดนิดนึงวันนี้ยาวเลยไม่รู้จะสั้นๆ ยาว Dark Alice อันนี้ช่วงนั้นก่อนก็เรียกว่าหลังเดินทางรอบโลกโอกาสสามารถเป็นทอยลูกเต๋า หลังเดินทางรอบโลกโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยลูกเต๋าคืออะไรผมไม่เข้าใจนะ หลังเดินทางรอบโลกมีโอกาสสามารถทอยลูกเต๋า อ๋อ คือหมายความว่า เมื่อเราได้เดินทางเรียบร้อยแล้วเราจะมีโอกาสได้ทอยลูกเต๋าเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะผม โอ้นี่ใช้ได้เลย โอ้โหใช้ได้เลย ส่วนจี้ติดตัวนี้เมื่อทอยได้ต่อเนื่องสามครั้ง มีโอกาสเดินทางรอบโลก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ต้องใช้ถ้วยเบิ้ลนะผมน่าจะน่าจะใช้กับถ้วยเบิ้ลน่าก็น่าจะได้นะ อืมแต่ผมไม่ถนัดเรื่องการทอย double แบบนี้เลย แต่ไม่รู้ทำได้ป่ะ อัพการ์ดก็อัพไม่ได้อีก ไม่มีการ์ดให้อัพ อ่ะไปดู Dark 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 อะไรนะ นี้คงจะรู้หลักคงไม่มีอะไรหรอก ก็โหเด้อผมว่าอลิสขาวได้เงินเดือนดีกว่านะ ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊แล้วอลิส Dark อลิสอันนั้นไปไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ Dark อลิสอ่ะจัดจัดอยู่นี่ผมแหมเกือบเลย โอ้นี่ จี้เขาคือทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทได้เงินเพิ่มหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยผมว่าไว้อลิสดีกว่านะ อืมยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ไปยังสตาร์ทสร้างครบสามอาคาร ผมว่า ผมว่า Dark Cannon ดีกว่า ก็เอาดีไหมเอาหรือไม่เอาดี เอางี้ดีกว่า จับ จับดีกว่า จับดูสั้น เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีวิธีที่จะจับได้ดีกว่านี้ โอ้มาแล้วนี่ใครเนี่ย อ๋อเปดิสไฟนะผม เดี๋ยวขอลองลองสุ่มดูก่อนนะ อันนี้จะได้เท่าไหร่ ได้บวกสามเนี่ยอืม เดี๋ยวขอลองสักหนึ่งอันก่อนยังไม่ใช้เพชรแล้วกัน ผมว่าเดี๋ยวเพชรเอาไว้ เอ๊ะ ลูกเต๋าผมใช้เงินซื้อได้นะ ถ้าเราได้สามล้านแล้วก็ซื้อลูกเต๋าได้เนี่ย เออ ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวก่อนนะผม เดี๋ยวขอขอขอลอง ลองแย่ๆดูก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาเพชรนะผม เสียดาย ถ้าได้ของแบบว่าห่วยๆมานี่แย่เลย ครั้งแรกต้องลองดูกันก่อน โอ้ยไปไม่ถึงสิบแบบ เอางั้นผมลอง เดี๋ยวอ่ะลองดู เอาให้สุดเลย ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้ โอ้นี่อัดยาวอ่ะ ยังดีนะ เครื่องนี้รองรับความจุได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน อืม จริงผมเคยมีเพื่อนชื่อน้องออยเป็นผู้หญิงนะก็น่ารักดีอะ เล่นก็ใช้ได้นะเล่นเป็นคะแนนเป็นล้านเลยเก่งเหมือนกัน อืม อ่ะไม่ถึงไม่ถึงหรอกเอาประมาณเนี้ยเดี๋ยวลองลองแย่ๆดูนิดนึงเอา จริงๆผมชอบจับกลางนะแต่ลองทางขวาดูมั่ง โอ้โหถ้าได้คิดสั้นจะดีกว่านะ <laughs> ก็โอเคได้ประมาณนี้เนาะรางวัลถือว่าใช้ได้ ส่วนเชิญเพื่อนนี่เดี๋ยวขอขอลองสั้นหนึ่งอันดูว่าจะได้เท่าไหร่ อ่าบวกหกนะผมอืมบวกหก อืม อ่ะอ่ะใส่ไปก่อน อย่างน้อยเงินผมเพิ่มนะผมยังไม่ถึงสองร้อยหรอก ผมได้เงินเพิ่ม อืม อ่ะลองดูก่อนนะ ก็จะมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเยอะนะไปสุ่มๆหาเอา <laughs> ไม่รู้จักหรอกเรียกเพื่อนไว้ไว้ก่อน อ่ะถึงยังเอ่ย แปด ถึงสิบไหมลองเอ้ย เลยเลย เดี๋ยวจับดูสองครั้งนะจะได้ไหม นี้จับให้ดูเป็นตัวอย่างของเพชรนี่อย่าเพิ่งใช้เลยเดี๋ยว เสียดายผม ได้ของไม่ดีนี่แบบซีดเลยผม จับได้มาม่านี่เซ็งเซ็งมากเลยแบบเบื่อ แบบมาม่าซื้อเองได้ไม่ต้องไม่ต้องจับหรอก อืมเต็มแล้วอ่ะลองดูสิบสองนะผม อ๋อสามหมื่นเฮ้ยกับวัตถุดิบหุ่นหุ่นยนต์โลโลโรตี้เหรอไอ้โรดี้เหรอ คืออะไรเอ่ย อ่ะตรงกลางทีนึง โอเคได้สิบคิดสั้นได้ละแค่นี้เอง ผมได้ละ ได้เอเลียนเอ้ยได้อะไรอาริสชุดว่ายน้ำ อืม เดี๋ยวขอเปิดเปิดการ์ดเอหน่อยว่ามีอะไรในนี้ เอ้าได้คลิปสั้นเพิ่มผมอืม เออไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดเลย อืม คลิปสั้นหน่อยเฮ้อ เดี๋ยวขายให้ดูแล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะผม มีการ์ดเยอะก็ใส่ใส่เลย โอ้ยนี่ดี นี่ลูกเป็ดครับผม ข้างล่างเก็บไว้ผมไม่เป็นไร มาม่าจับดีไว้มาม่า เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ทำโปรเจกต์อันนึงผมยังยังทำไม่เสร็จดีเลย อ่ะการ์ดหนึ่งอัน อืม อันนี้มีห้าวันเก็บไม่ได้เออเปิดเลย โอ้โหนี้ไม่ทองแฮะ อืมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาอัปเกรดตัวละครอ่ามีเงาด้วยใช้ได้ใช้ได้ ไม่มีโอ้ไดนาโอ้ไดนาโอ้เยอะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ชอบมากเลย ก็โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวขอขายคลิปสั้นแป๊บหนึ่ง นี้ยาวนะ อืมขายขายขายเอ้ย เอ้ยมาสิเออขาย กดผิดนะผม อืมมีการ์ดเยอะเลยอ่ะ เงินพอได้นะอัพได้นี่ลิง อ่ะลองขายดูสั้นหนึ่งอันห้าพัน ป๊บขาย ไปดูกันได้เท่าไหร่ ยังไงก็คือได้รางวัลแน่นอนแล้วล่ะก็คือจับได้แหละ โอ้โห ได้ร้อยเลยครับผมนี่อืมชัวร์โอ้นี่ก็ได้เอ้ยได้เบิ้ลเหรอ อ๋อเมื่อกี้ได้โอ้ได้สองร้อยเลย ไหนดูสิ อ่าเนี่ยผมมีจดหกหกพันเจ็ดแล้วรับได้แน่นอน เก็บต่อดีหรือเอาดี จริงก็ดาร์กลิกก็ใช้ได้นะเทพีมิวเดี๋ยวหลังก็ได้ เออเอาไปเถอะเพราะว่ามีรางวัลเป็นเพชรให้เนาะเดี๋ยว ยังไงก็ได้อ่ะเอาผมรับเลยแล้วกันง่ายๆ ห้าพัน อ่าได้แล้วครับผมหนึ่งอันอ่าได้แล้วต่อมาอันนี้ดาร์กลิส จับเลยไม่ต้องกลัวแล้วจะพีมิวไม่เป็นไรคนหลังก็ได้ เอานี้ก่อนนะได้ผมนี่ เรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร ได้แบบง่ายๆผม นี่แหละครับความ อ่าอุตสาหะ มานะบากบั่นของผู้ที่เก็บคริสตัล เดี๋ยวก่อนมันไปไหนอ่ะได้แล้วนี่ นู่นนู่นไปไหน ก็รับรางวัลสามล้านทองไปเลยผมมีชื่อขึ้นไม่เอ่ย ได้ผมชื่อไม่มี อ่าไปไม่เป็นไรไม่มีชื่อไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยวันนี้ก็ ไม่ต้องไปไปแล้ว มีเงินแล้วมีเพชรแล้ว รวยแล้ว อยู่ต่อไม่ต้องไปแล้วล่ะ ก็โอเคนะผมวันนี้ก็ได้ไปสามล้านทอง บวกเพชรอีกกี่เม็ดล่ะ อืมผมก็ไม่รู้เหมือนจะได้เพชรกี่เม็ดอ๋อก็เอาเฉพาะชุดว่ายน้ำเอ่ออลิสชุดว่ายน้ำของผม สองร้อยเพชรเอง ไม่เป็นไรมีเงินเพิ่มก็ถือว่าใช้ได้นะวันนี้ก็โอเคโอ้น้องเติ้ลมาไฟเขียวแล้วผม อยากชวนเล่นดีไหมเนี่ยแต่จะยาวอันนี้ขอขอจบการเสนอเกี่ยวกับอีเวนต์ ของอลิสชุดว่ายน้ำกับ การได้มาของดาร์กอลิสดำนะผม ชุดสีดำอ่ะไปละ แล้วก็ไวท์อลิสซึ่งจะได้รางวัลเป็นสามล้านทองนะผมก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วอ๋อโอเคเนาะ อ้าวน้องท็อปใหม่คนนึง ก็ขอนำเสนออ่าอีเวนต์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมขอบคุณมากครับติดตามรับชมสวัสดีครับ